บ้านสิตัวเอง
เหรอ
เรายังไม่ได้กลับบ้านเลยเรากลับ
เอ้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 น้องโทรมาแป๊บนึงนะน้องโทรมาจ้ะจ้ะ
เออนั่นตัวเองเขาโทรหา
จ้ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออว่า
ฮัลโหล
จ้าจ้าได้ยินปะ
ฮัลโหล
ได้ยินปะ
ตัวเองดูไม่ทันแล้วมันเสียแล้ว
เหรอโอเคสาธุเออหมดเวรหมดกรรมไปเพื่อน
ไม่ทันแล้ว
สาธุงั้นจัดการเรื่องเรื่องงานเลยว่าศพมันจะเอายังไงแล้วตัวเองโทรบอกมาด้วยนะ
เออ อ่ะได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอก
โอเค
วาลีทีโอเคคุยกับป้าออดด้วยโอเคโอเคจ้ะ
อ่าอ่าให้เขาจัดการเลยแล้วตกลงว่าจะยังไงจะติดต่อว่ายังไงตัวเองโทรบอกมาด้วย
จ้ะจ้ะจ้ะ เออได้โอเคโอเคจ้ะจ้ะเออ
โอเค
เออ เออสาธุไปแต่เช้าก็โอเคนะโอมเอ้ยหมดเวรหมดกรรมเพื่อน อ่ะ อืมได้คิดอะไรมันอยู่ระยองพอดีเขาติดงานลูกค้าเคสสิบโมงมันก็บอกให้เราช่วยประสานทีจะเอายังไงกันดีพวกเรา เอ่อที่ว่าป้าออสจะไปไว้วัดที่ไหนอ่ะ
ต้องการ
เออเออป้าออสรู้จักพระรู้จักอะไรไหมป้าออสช่วยดูให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราก็จะได้
ไม่แล้วจะเอาศพออกยังไง
อ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาเอกสารให้เขาเอกสารโอมที่บ้านอ่ะพวกบัตรประชาชนอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็จะมาโรงพยาบาลแล้วเราก็จะให้สว่าง
เดี๋ยวฮะสว่าง แจ้ง
แจ้งให้สว่างเขาช่วยดูให้ เอกสารคือเขาไม่มีญาติน่ะ เออ
ก็มันต้องเอาเมียเขาอะทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนอะ เขาอยู่ทะเบียนบ้านใคร
มีทะเบียนบ้านมีในเพจนะ
ทะเบียนบ้านและและเห็นพวกกลุ่มเพื่อนแดงเขาส่งมาอยู่แต่เมื่อวานนี้แม่เขาเพิ่งมาเซ็นที่นี่เองเซ็นที่โรงพยาบาลนะ เซ็นที่โรงพยาบาลว่ายินยอมการรักษาเออเออ
เดี๋ยวนะ ยินยอมการรักษาจริงอยู่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องเอาไปทะเบียนบ้านที่มีบัตรที่มีชื่อโอมอยู่ที่นั่นเออแล้วใครอยู่ในบ้านนั้นน่ะคนหนึ่งหรือไปเมียก็ได้
ใช่ ใช่ ชื่อโอมใช่ไหม เออ
นั่นแหละไปอำเภอไปทำใบมรณะ
แจ้งตาย
เออไปแจ้งตายเสร็จแล้วจะเอาใบมรณะไปแจ้งที่โรงพยาบาลเอาศพออก
เออใช่มันต้องแบบนั้นอ่ะ
เออมันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าทาง
เออ
เราจะไปบอกเขาว่าศพไม่มีญาติอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
ถ้างั้น ใช่ มันต้องใช้บัตรประชาชนมันต้องใช้บัตร
เขาไม่รับรู้หรอก
เรื่องราวต่างๆนะครับที่
ประชาชนใช้อะไรพวกนั้นไง
เราคอยช่วยเหลือโอมและภรรยา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปส่งแฟนเราที่บ้านก่อน
ตอนนี้โอมเสียชีวิตแล้ว
มันต้องไป อ่ะงั้นเดี๋ยวเราโทรหาไอ้น้องก่อนพวกบัตรประชาชนให้ไอ้น้องให้ให้ทางเมียมันอ่ะบอกทางเมียเขาเตรียมตัวเตรียมเอกสารให้
เหลือภรรยาเขาที่ พิการนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ก็ถามมันบอกตั้งอยู่ศพอยู่ที่วัดแม่